ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่ โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทย ช่วงเย็นวันนี้ เอาได้ยังไง แฟนบอลไทยกำลังจะเจอเซอร์ไพรส์ใหญ่ดีลของชนาธิปสงกระสินกับทางซานเฟรเช่ฮิโรชิมา ในครั้งนี้นะ โดยกันนี้บอกเลยว่าดิวซ้อนดิวนะฮะเมื่อทางจับตาให้ดีชนาธิปสงกระสินแยกทางกับฟอนตาเล่ย้ายสู่ บีจี ปทุมอาจจะไม่ใช่เป็นการย้ายทีมธรรมดาซะแล้วสำหรับทางชนาธิปสงกระสินแนวรุกตัวเก่งทีมชาติไทยซึ่งมีหลายทีมในเจลีกสนใจในตัวของชนาธิปสงกระสินปรากฏว่าทางฟอนตาเล่ไม่ยอมที่จะปล่อยชนาธิปสงกระสินให้กับทางทีมอื่นในเจลีกคงรู้ถึงศักยภาพดีจึงยอมปล่อยให้กับทางทีมไทยลีกเท่านั้นซึ่งการย้ายร่วมทีม บีจี ปทุมในครั้งนี้ชนาธิปอาจจะกลับมาเล่นไทยลีกเลกแรกและฤดูกาลหน้าแฟนบอลไทยอาจจะได้เห็นเซอร์ไพรส์ใหญ่ชนาธิปอาจจะถูกส่งตัวกลับไปยังญี่ปุ่นอีกครั้งด้วยสัญญายืมตัวโดยมีสโมสรเซเรโซโอซาก้าทีมพันธมิตรของ บีจี ปทุมที่จะเป็นสถานีต่อไปของชนาธิปสงกระสินที่จะกลับไปเล่นล่าแชมป์ที่ญี่ปุ่นในครั้งนี้ก็เป็นได้ไม่แน่นะว่าแฟนบอลไทยอาจจะได้เห็นชนาธิปสงกระสินผนึกกำลังเกมรุกกับทางชินจิคาชาวะตำนานทีมชาติญี่ปุ่นบนถิ่นเซเรโซโอซาก้าเป้าหมายชนาธิปก็คือการคว้าแชมป์สักครั้งหนึ่งที่ญี่ปุ่นสำหรับทางชนาธิปสงกระสินเกือบจะคว้าแชมป์ที่ญี่ปุ่นมาแล้วสองครั้งกับทางคอนเซสโปโลได้รองแชมป์ลูวันคัพในปี สองพันสิบเก้า และกับคาวาซากิฟรอนตาเล่ก็ได้รองแชมป์เจลีกในปี สองพันยี่สิบสอง ในครั้งนี้เพิ่มเติมนะเป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร ก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ชนาธิปสงกระสินคนนี้กันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เปิดผังใหม่ สิบเอ็ด ตัวจริง บีจี ปทุมชุดนี้เจอบุรีรัมย์เป็นยังไงเตรียมแยกทางกับคาวาซากิฟรอนตาเล่คัมแบ็กสู่ไทยลีกร่วมทีม บีจี ปทุมปิดฉาก เจ็ด ปีนักเตะไทยเป็นหน้าประวัติศาสตร์บนเวทีลีกสูงสุดของญี่ปุ่นเมื่อทาง บีจี ปทุมนอกจากจะมีภารกิจสำคัญลุยเวทีเอเชีย เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม แล้วพวกเขาต้องการยกระดับทีมเพื่อจะไปต่อกรกับบุรีรัมย์ทีมสามแชมป์สองฤดูกาลหลังสุดที่ผ่านมาในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยซึ่งเปิดผัง สิบเอ็ด ตัวจริง บีจี ปทุมชุดนี้เจอบุรีรัมย์จะเป็นยังไงเริ่มที่ผู้รักษาประตูนะฮะก็จะเป็นฉัตรชัยบุตรพรหม กองหลังก็จะเป็นสันติภาพจันงอมเรนาโตเคเรชวิกเตอร์คาโดโซ และก็ทางวัฒนากรสวัสดิ์ละคร กองกลางก็จะเป็นสารัชอยู่เย็นชนาธิปสงกระสินและก็พิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลกองหน้าก็จะเป็นแพทริกกุนสตาฟสันธีรศิลป์แดงดาและก็ดานิโลอาเวสนะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวจอบมากันอีกครับ เอาได้ยังไงความรู้สึกฟอนตาเล่หลังรู้ข่าวชนาธิปดาวรุ่งทีมชาติไทยเตรียมจะแยกทางกับทีมนะ โดยกันนี้เรามาดูคอมเมนต์แฟนบอลกันดีกว่าจากทางแฟนบอลของฟอนตาเล่นะฮะที่มารู้ข่าวว่าชนาธิปสงกระสินมีโอกาสจะย้ายทีมประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในครั้งนี้ เรามาเริ่มกันด้วยที่คอมเมนต์ที่หนึ่งกันก่อนครับกัน เกิดอะไรกันขึ้นกับชนาธิปคอมเมนต์ต่อมาคิดถึงชนาธิปนะคอมเมนต์ต่อมาฉันรู้สึกผิดหวังที่พวกเขาไม่เลือกชนาธิปลงเล่นคอมเมนต์ต่อมาฉันสงสัยทำไมโอนิกิถึงไม่ใช้งานชนาธิปสงกระสิน คอมเมนต์ต่อมาตามจริงฉันอยากจะเห็นชนาธิปเล่นที่ฟอนตาเล่ต่อไป คอมเมนต์ต่อมาฉันคิดว่าโอนิกิใช้งานชนาธิปไม่เป็นในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาแม้ว่าชนาธิปจะได้รับค่าเหนื่อยที่สูงในลีกแต่คิดว่าเขาคงจะไม่ได้อยู่กับทีมแล้ว คอมเมนต์ต่อมาเขาสามารถที่จะสร้างความแตกต่างให้กับทางทีมได้ทำไมโอนิกิไม่เลือกชนาธิปเข้าสู่ทีม คอมเมนต์ต่อมาชนาธิปคงจะไม่ลงตัวที่นี่นะ คอมเมนต์ต่อมาอย่างจริงจังกลับไทยคาวาซากิ เอฟ ห้าร้อยล้านชนาธิปยื่นข้อเสนอสามร้อยล้านเยนจาก บีจี ปทุม คอมเมนต์ต่อมาตามจริงผมอยากจะคว้าแชมป์ร่วมกับทางชนาธิปสงกระสินนะ คอมเมนต์ต่อมาสงสัยชนาธิปสงกระสินจะออกพร้อมกับใส่อีโมติคอนดูเศร้าหน่อยนะ คอมเมนต์ต่อมาชนาธิปซึ่งกลับมาญี่ปุ่นเพื่อจะร่วมกับทีมชาติไทยบอกกับสื่อท้องถิ่นที่รวมกันรวมตัวกันนะว่าผมยังเป็นผู้เล่นฟอนตาเล่ฉันไม่สามารถพูดเกี่ยวกับความคิดเห็นเช่นนั้นได้คอมเมนต์ต่อมาชนาธิปกำลังจะกลับไทยแล้ว คอมเมนต์ต่อมาชนาธิปสู้ต่อไปฉันสนับสนุนทุกคนนะ เป็นแต่ว่างานนี้ก็เป็นคอมเมนต์ของทางแฟนบอลนะฮะคาวาซากิฟอนตาเล่นั่นเองก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรแต่แฟนบอลก็ยังคงสนับสนุนชนาธิปอยู่เสมอ เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันนี่ครับบิ๊กยิมขอกำลังใจให้ช้างศึก ยู สิบเจ็ด ปีก่อนจะลุยชิงแชมป์เอเชียในครั้งนี้นะ โดยการที่ทางอุปนายกสมาคมฟุตบอลไทยมั่นใจว่าแข้งทัพช้างศึก ยู สิบเจ็ด ปีจะสู้สุดความสามารถในศึกชิงแชมป์เอเชีย ยู สิบเจ็ด ปีรอบสุดท้าย โดยทางยุทธนายิมการุณนะฮะอาอุปนายกสมาคมฝ่ายจัดการแข่งขันออกมาเผยถึงความพร้อมของทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีก่อนสู้ศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย ยู สิบเจ็ด ปีรอบสุดท้ายพร้อมเชิญชวนแฟนบอลชาวไทยมาให้กำลังใจน้องๆที่สนามในครั้งนี้ โดยทางบิ๊กยิมได้เปิดเผยนะว่าเด็กเราชุดนี้ถือเป็นกำลังสำคัญที่จะก้าวสู่ทีมชาติไทยชุดใหญ่นับเป็นพื้นฐานสำคัญสำหรับการต่อยอดของน้องๆว่าจะสามารถไปถึงปลายทางในอนาคตอันใกล้นี้ได้หรือไม่ซึ่งในการแข่งขันระดับทวีปอย่างศึกชิงแชมป์เอเชีย ยู สิบเจ็ด ปีรอบสุดท้ายครั้งนี้ประเทศไทยได้รับหน้าเสือให้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันถือเป็นรายการสำคัญเพราะนอกจากน้องๆทุกคนจะลงสนามเพื่อจะไปสู้ศักดิ์ศรีของประเทศไทยแล้วยังมีตั๋วที่จะได้ไปฟุตบอลเยาวชนโลกเป็นเดิมพันเพิ่มเติมอีกด้วย เราทุกคนหวังว่าทีมชาติไทยชุด ยู เจ็ด ปีชุดนี้จะไปได้ถึงเป้าหมายที่ผ่านมาทุกคนทำงานกันอย่างหนักเพื่อที่จะทำให้แฟนบอลชาวไทยทุกท่านมีความสุขและเราเองก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะว่านักกีฬาหลายคนจากทีมชุดนี้จะสามารถต่อยอดไปถึงเป้าหมายทั้งในระยะสั้นและก็ระยะยาวได้ก็ขอเชิญชวนแฟนบอลชาวไทยทุกท่านมาร่วมเป็นกำลังใจให้กับลูกๆหลานๆของเราในการแข่งขันในครั้งนี้เพราะกำลังใจนั้นถือเป็นสิ่งสำคัญเป็นอย่างมากยิ่งประเทศไทยได้โอกาสเป็นเจ้าภาพแล้วเสียงเชียร์ของทุกท่านถือว่าเป็นสิ่งที่มีความหมายมากหรือถ้าใครไม่สะดวกก็อยากให้ทุกคนส่งกำลังใจเชียร์นักเตะผ่านทางแอปพลิเคชัน True ไอ ดี ในครั้งนี้กันด้วยครับ สำหรับโปรแกรมฟุตบอลทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน เจ็ด ปีในรอบแบ่งกลุ่มปีต่อไปนี้วันที่ สิบห้า มิถุนายน เวลา สิบเก้านาฬิกาไทยพบทางทางลาวนะฮะณสนามปทุมธานีสเตเดียมวันที่ สิบแปด มิถุนายน เวลา สิบเก้านาฬิกาไทยพบมาเลเซียณสนามปทุมธานีสเตเดียมและวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน เวลา สิบเก้านาฬิกาไทยพบเยเมนณสนามปทุมธานีสเตเดียมรายการนี้จะหาสี่ชาติที่ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศเป็นตัวแทนทวีปเอเชียไปแข่งขันฟุตบอลเยาวชนโลก ยู เจ็ด ปีในครั้งนี้นั่นเองครับ เป็นว่างานนี้ต้องไปให้กำลังใจและไปร่วมเชียร์พวกเขากันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ เจ้าเช็คถึงไทยเรียบร้อยแล้วก่อนช่วยทีมชาติไทยรับแข้งสองนัดในครั้งนี้โดยทางสุภโชคสารชาติแนวรุกจากสโมสรฮอกไกโดคอนเซซัปโปโร ทีมในศึกเจลีกของญี่ปุ่นเดินทางถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนเตรียมลงช่วยทัพช้างศึกหวดเกมอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์สองนัดในวันที่ สิบหก และก็ สิบเก้า มิถุนายนนี้โดยเจ้าเช็คสุภโชคในวัย ยี่สิบห้า ปีเพิ่งจบภารกิจช่วยต้นสังกัดนกข้าวแมวเมืองเหนือลงหวดเกมลีกไปเมื่อวันที่ สิบ มิถุนายนที่ผ่านมาโดยเจ้าตัวได้ลงสนามเป็นตัวสำรองตั้งแต่ช่วงกลางครึ่งแรกเกมที่ทางคอนซะซัปโปโรโดมบุกเสมอกับทางซากันตุสึไป หนึ่งต่อหนึ่ง ในครั้งนี้ โดยทั้งนี้ทางเจ้าเช็คเตรียมจะลงฝึกซ้อมกับทีมทันทีในช่วงเย็นวันนี้ก่อนจะช่วยทีมชาติไทยบุกไปเยือนไต้หวันและก็ฮ่องกงในเกมอุ่นเครื่อง A-Match ในวันที่ สิบหก และก็ สิบเก้า มิถุนายนตามลำดับในครั้งนี้ สำหรับโปรแกรมของทางทีมชาติไทยชุดใหญ่อันดับที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ ของโลกในเกมอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์สองนัดมีดังต่อไปนี้วันที่ สิบหก มิถุนายนไต้หวันพบกับทางทีมชาติไทยเวลา สิบแปดนาฬิกาณสนามกีฬาแห่งชาติเกาสงส่วนวันที่ สิบเก้า มิถุนายนนั้นฮ่องกงพบกับทางทีมชาติไทยอันดับที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ของโลกเวลา สิบเก้านาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยณสนามฮ่องกงสเตเดียมทั้งสองนัดจะถ่ายทอดสดทางช่อง เอ ไอ เอส Play ไทยรัฐทีวีหมายเลข สามสิบสอง ก็ถ่ายทอดสดในครั้งนี้ด้วยนะครับเป็นว่างานนี้ก็ฝากไปเชียร์และก็ไปร่วมให้กำลังใจทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเรากันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ สะเทือนทีสองบรรลุข้อตกลงในการคว้าสมเกียรติคุณมีแข้งเทพฟุตบอลเดินสายในครั้งนี้ โดยคือฮาทีสองคว้าตัวดึงนะฮะตัวตึงบอลเดินสายเมื่อทาง เอ็ม เอช นครศรีซิตี้บรรลุในการข้อตกลงคว้าตัวเบคแฮมสมเกียรติคุณมีโดยแข้งเทพฟุตบอลเดินสายเงินล้านสอคามีคัฟร่วมทัพอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยโดยสมเกียรติคุณมีสร้างชื่อเป็นที่ฮือฮาเป็นอย่างมากกับผลงานสุดทึ่งในการแข่งขันฟุตบอลเดินสายเงินล้านล่าสุดที่ผ่านมาเขาคือเด็กฝึกจากทางเมืองทองที่สำคัญเขาเคยเป็นเยาวชนสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ ยู สิบสี่ ปีและก็ ยู สิบหก ปีอีกด้วยผ่านการติดทีมชาติไทยมาแล้วในชุด ยู สิบสอง ปี ยู สิบสี่ ปี ยู สิบหก ปีและก็ ยู สิบแปด ปีในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย บายมาโน่โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ